สองพันยี่สิบหก Honda Control V รุ่นใหม่ล่าสุด ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ของ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลจาก Honda โดยในโฉมใหม่นี้มาพร้อมดีไซน์ที่สวยหรูทันสมัยยิ่งขึ้น เส้นสายรอบคันดูเฉียบคม และมีความสปอร์ตมากกว่าเดิม กระจังหน้าใหม่ แบบทรงกว้าง พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางที่ให้ความรู้สึกดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกันด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายคมชัดดูปราดเปรียวผสานกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้รับกับสรีระของตัวถังอย่างลงตัวขณะที่ด้านหลัง ติดตั้งไฟท้ายเลด signature ที่ดูโฉบเฉี่ยว และมีเอกลักษณ์เฉพาะทำให้ Control V รุ่นใหม่นี้ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางที่หรูหรา และสะดวกสบายที่สุด ด้วยเบาะหนังพรีเมียมที่รองรับสรีระอย่างดีตกแต่ง ด้วยการเย็บตะเข็บสีตัดเพื่อเพิ่มความหรูหราพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับทั้งครอบครัว และการใช้งานในชีวิตประจำวันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบ Full Digital Cluster ขนาดใหญ่ รวมถึงหน้าจอ สัมผัสกลางที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูง และช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศแยกอิสระ สาม โซนที่ช่วยสร้างบรรยากาศ การเดินทางที่สบายมากยิ่งขึ้น สำหรับขุมพลัง Honda Control V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ที่ให้สมรรถนะที่ทรงพลัง และประหยัดเชื้อเพลิงรวมถึงขุมพลังไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ที่ถูกพัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็วประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่ ให้การขับขี่ราบรื่นยิ่งกว่าเดิมขับเคลื่อนสี่ล้อเรียลไทม์ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ให้การยึดเกาะถนนที่มั่นใจ ในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางไกล หรือเส้นทางท่องเที่ยวที่ท้าทาย ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda ได้ติดตั้งแพ็กเกจ Honda Sensing รุ่นล่าสุด ที่ครอบคลุมทุกฟังก์ชันสำคัญ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชน พร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกรูปแบบทำให้ Control V รุ่นใหม่นี้ก้าวเข้าสู่มาตรฐานใหม่ของความปลอดภัยในตลาด เอส ยู วี สำหรับประเทศไทย Honda Control V สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งให้เป็น เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง และภาพลักษณ์ที่หรูหราราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับที่จับต้องได้ง่ายขึ้น เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทำให้เหมาะทั้งครอบครัวและคนรุ่นใหม่ ที่มองหารถที่ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความสวยงามความปลอดภัย สมรรถนะ และเทคโนโลยีอัจฉริยะเรียกได้ว่าการมาของ Honda Control V รุ่นใหม่นี้ ไม่เพียงแค่ยกระดับมาตรฐานของ Honda เท่านั้นแต่ยังสร้างแรงกดดันให้กับคู่แข่งในตลาด เอส ยู วี ระดับกลางอย่างชัดเจน